อ่าเพิร์ดเราอยู่ไหนที่ไหนตรงนี้
บ่อปลานะครับตอนนี้
ตอนนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เราอยู่ มากางขายครับวันนี้
เอาครับ
ขายแล้ว
เอา
ขายแล้วประมาณแปดเซนสิบเซนนะครับ
ตัวใหญ่ครับ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่วันนี้มาล่าปลาใหญ่
ไป นำไปเพิร์ด
นี่คืออุปกรณ์นะครับ
นี่แถวบ้านนะครับ พอแถวบ้าน
แล้วขี้กระติก
หลวงเอาไล่เงี้ยไปเด้อผมไล่สุเลียงขอฟังเด้อ
นี่เลยไปนี่เลยเพราะว่ามันอยู่ข้างฝั่งนี่แหละป่ะ
หลวง ไปหลวง ยาวยาวตามเลยนะ เออ
อืมยาวไปนี่
ยาวไปนี่ หลวงยาวไปนี่เด้อ นี่พวกพวง
ไปใส่เนี่ยนะเห็นบ่
นั่นจริงเดียงต้องเอาเลาะฟังนี่
ไปอีกรอบนึง
อ๋อครับ
แปดแปดคนแปดคน
แปดเลย เออเอาไปโลดหมดชิปไปเลย
แปด
ลงขายแล้วก็จะไล่นะครับ โดยทีมงาน
สวัสดีครับ
ทีมงานนะครับ มากันของนายยามนิเกตนะครับ เปิดหนิงจะดวง
ไอ้นี่เอาไปไม่ไปนี่ ดูฟองนี่แบบ
ดูผลงานนะครับ เปิดนั่งรอไล่ปลาอย่างเดียว <laughs> เอาลูกพี่ลงน้ำด้วยอ่ะ อ๋อไป
การการรอพอ
กาดกาด
ทางบกไก่หน้าผู้หลวงเชื่อหมอ
ไปนะครับ ไปหวานไหนอีกฝั่งหนึ่ง
ไปทีนะป่าบอนนี่ดี
เอาไปสู่ทาง
นี่ได้ บ่บ่ตกลงกันก่อนว่าเอากลางฟังหรือกลางน้องมัน เขาบ่อยากมางานแบบนี้ มาเถียงกันอยู่น้องนี่ข่อยบ่มักว่ะ
คอยลากเขามาบ่
บ่ลากบ่ลากนี่รุ่นนี่บ่ลากนี่ รุ่นปืดนี่บ่ลากเด้ ลุยแหลกแหกกระจาย
ทำหน้าที่อะไรครับวันนี้
โอ้วันนี้เขาให้มาเป็น มือปืน ไล่อย่างเดียวครับวันนี้ ปล่อยปล่อยให้เขากางข่ายก่อนเสร็จเรียบร้อยผมถึงลุย
อ่า
แต่ผมขอไฟแช็กก่อนได้ไหม
อ๋อ ไปขอไหนใครนี่ไงไฟแช็กลูกพี่ไง
ไฟแช็กผมไม่มีเลยวันนี้ผมไม่ได้พกไฟแช็กเลย
นี่ไงของลูกพี่นี่ไงเขาวางไว้เนี่ย
ขอดูบุหรี่ก่อนนะครับ
อันนี้ ปืนเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
แบบอาหน้ามาเราเพียงเอาไปจัดแบบ กินหน้าแบบกินคือเขาหน้าแต่ บ้าเผาคือกินแซ่บครับแท้มา มันบ่มีเงินไปซื้อมากินคือเขาเนาะเนาะ แม่นบ่ โอ้ยกินเนี่ยครึ่งโลกินผู้เดียวบ่าวเผาเนาะ
มาครับทีมงานลงไปแล้วนะครับ
อืมตอนนี้กำลัง กลางไข่อยู่
การสระ
สาสาธารณะ
เจ้าหน้าที่ก็ประมาณ สี่ห้าไร่ได้มาเปิดเนาะ
ได้
เกือบสิบไร่แหละ
โอ้ไปที่ตีปลาเคยยิมวนวะไปเอาไปถ่ายทอดสดนะเอาไปไล่อัน YouTube อย่างเดียวเลย
<laughs>
ปลาว่าโอ้ อีหลีคนหลายเขาลูกพี่เป็นสองสามร้อยน้องคนเนาะ ตีขึ้นนี่เพ่เลยเนาะไป ไปได้เพ่ กุ้งกับเมียกุ้งเมียบ่ กุ้งลูกพี่กุ้งเนี่ย
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้
กำลังทำการอยู่
เดี๋ยว ทำการช่วยทีมงานก่อนนะครับ มาเปิดบอก จบคลิปหมดแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้า
เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ว่าจะทำการก่อนครับตอนนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้ามีผลงานอะไรเดี๋ยวโชว์ตาม YouTube ก็แล้วกัน
เดี๋ยวดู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 คลิปหน้าแล้วกัน
ช่วยกดแลอะไรกดแชร์กด subscribe นะ
<laughs> กดปักกดปักตะไคร้
กดปักตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
อ่า